ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงนะคะชีวิตผู้บริสุทธิ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นค่ะที่ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่นั้นนะคะซึ่งเกิดจากการกระทำอันโหดเหี้ยมไร้มนุษยธรรมของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงค่ะที่ยังคงพยายามก่อเหตุสร้างสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะคะโดยไม่คำนึงถึงชีวิตของผู้บริสุทธิ์แม้แต่น้อยค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะไปติดตามได้จากรายงานพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ
สถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ปัจจุบัน โดยเฉพาะการลอบวางระเบิด เหยื่อของสถานการณ์ความรุนแรง ไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่ของรัฐเท่านั้น แต่รวมถึงชีวิตของประชาชนผู้บริสุทธิ์อีกด้วย เช่นเดียวกับเหตุการณ์คนร้ายยิงปะทะและวางระเบิด เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดน ขณะออกตรวจพื้นที่เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2566 ทำให้มีผู้เสียชีวิต 4 ราย บาดเจ็บจำนวนหลายราย หนึ่งในนั้นคือเด็กชายดานิช ฮาเฮาะ วัย 3 ขวบ ได้รับบาดเจ็บถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณหน้าอก ขณะไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อกับนายมูฮัมหมัดอูแบดผู้เป็นบิดา
ก็ตกใจมากนะที่ไม่คิดว่าจะโดนกับลูกตัวเองแบบนี้ค่ะ สะเก็ดนี่อยู่ที่ปอดของลูกค่ะรักษาตัวที่โรงพยาบาลก็ประมาณ 4-5 วันประมาณนี้ ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ บางทีเวลาขยับก็จะมีเจ็บบ้างนะคะ อยากจะบอกว่าผู้ที่สร้างสถานการณ์ในบ้านเรานี่นะคะ อย่าทำอย่างนี้เลยนะคะ สงสารประชาชนแถวนี้บ้างค่ะ ให้ดูตัวอย่าง ของครอบครัวเราค่ะที่โดนระเบิดอะไรแบบนี้นะคะ บางคนก็สูญเสียลูก บางคนก็สูญเสียพ่อแม่แบบนี้ แล้วบางคนก็ต้องกำพร้า พ่ออะไรแบบนี้นะคะ ก็สงสารค่ะอย่าสร้างสถานการณ์อย่างนี้เลยนะคะ
ภายหลังเกิดเหตุการณ์พลโทสันติสุกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ได้เยี่ยมให้กำลังใจและติดตามอาการอย่างใกล้ชิด พร้อมนำความห่วงใยจากผู้บัญชาการทหารบกมายังครอบครัวฮาเฮาะอยู่สม่ำเสมอ รวมทั้งได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็ว พร้อมทั้งกล่าวชื่นชมในตัวหนูน้อยดานิชที่เป็นเด็กเข้มแข็งมากและชื่นชมในความกล้าหาญของผู้เป็นบิดาที่ปกป้องลูกน้อยได้อย่างน่าชื่นชม
ก็อาจจะเกิดแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ได้ค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะที่มีเพราะว่าจะได้ปกป้องประชาชนได้ค่ะ
อีกกี่ชีวิตที่ต้องบาดเจ็บหรือสูญเสียจากการกระทำอันโหดเหี้ยมไร้มนุษยธรรมของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงที่ยังคงพยายามก่อเหตุสร้างสถานการณ์อย่างต่อเนื่องโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบและชีวิตของผู้บริสุทธิ์แม้แต่น้อย